สวัสดีค่ะ ตุ๊กตามาชวนทำกระทงใบตองตกแต่งด้วยดอกกุหลาบใบเตยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมี ใบเตย ใบตอง ต้นกล้วย ตะปูเข็ม กรรไกร และแม็กเย็บกระดาษค่ะ นี่คือกลีบที่เราจะทำนะคะเตรียมใบตองความกว้าง หก เซนติเมตร ความยาวตามขนาดของใบตองเลยค่ะ พับเฉียง พับตรง อีกด้านหนึ่งก็พับเฉียง พับตรง แล้วใช้แม็กเย็บให้เรียบร้อยค่ะหนึ่งชุดเราจะทำทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ แล้วนำมาเรียงซ้อนกันไล่ลำดับสูงกลางต่ำ ใช้แม็กเย็บให้เรียบร้อย แล้วตัดส่วนปลายออกค่ะนำกลีบกระทงมาติดเรียงบนฐานกระทง แล้วยึดด้วยตะปูให้แน่นเลยนะคะติดเรียงไปเรื่อยๆจนครบรอบกระทงเลยค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะมาตกแต่งด้วยดอกกุหลาบใบเตยกันนะคะ ใบเตยจะมีสองด้าน หันด้านสีนวลเข้าหาตัวค่ะ เว้นโคนไว้ประมาณ แปด เซนติเมตรเพื่อทำก้านดอกค่ะ จากนั้นพับตรงลงมา พับทางด้านซ้ายเข้ามาครึ่งหนึ่ง แล้วใช้มือขวาบิดด้านบนไปข้างหลังใช้มือซ้ายม้วนเข้ามาประมาณ สองถึงสาม รอบค่ะ จากนั้นใช้มือขวาบิดไปข้างหลัง มือซ้ายม้วนเข้ามา บิดไปข้างหลัง ม้วนเข้ามา บิดไปข้างหลัง ม้วนเข้ามา ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเหลือใบประมาณนี้นะคะ คว่ำดอกลง แล้วพับทบไปด้านหลังจนชิดกับก้านเลยค่ะ แล้วพันปลายกับก้านดอกเลยนะคะ จากนั้นใช้แม็กเย็บให้ติดกันให้เรียบร้อยค่ะ นำดอกกุหลาบใบเตยมาประกอบบนกระทงเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ จากนั้นนำดอกบานไม่รู้โรยเสียบกับตะปูหรือไม้แหลม แล้วตกแต่งตรงช่องว่างระหว่างดอกกุหลาบใบเตยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายตกแต่งด้วยดอกไม้ให้สวยงามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ